สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ 15 สิงหาคม 67 ครับ คลิปนี้ก็มาสรุปครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาครับงวดวันที่ 14 ที่ผ่านมาครับผมครับ ถือว่า แตกเต็มๆครับพี่น้องเนาะหลายสำนักครับผมครับพ่อชนินครับพี่น้องทั้ง74ทั้ง3ตัวโต๊ดครับพี่น้องเนาะ274ครับพี่น้องเต็มๆครับ472ครับผม ครับถือว่า ลาวพัฒนา ก็แตกหลายสำนักมากครับผมบ่ว่าจะเป็นพ่อไพบูลย์ครับอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้อง เป็นข้อมูลตามต่อ ครับก็ดีใจครับพี่น้อง FC ครับผมที่ได้โชคได้ลาภนำแนวทางตัวเลขที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับผมครับ ก็เดี๋ยว เก่ามาเชียร์จะ พาไปเบิ่งครับพี่น้องเนาะชุดสรุปในคลิปนี้ครับถ้าเซียนใดเพิ่นมาก่อนได้ก็จะนำเสนอแบบต่องวดกันเลยครับพี่น้อง ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ชุดสรุปในคลิปนี้เด้อครับผมไปเบิ่งนำกันว่ามีสำนักใดแน่ครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผม ขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับเลขออก27412มีสำนักใดแน่ครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกครับผม สุดยอดครับพี่น้องเนาะ พ่อชนินครับ นี่แหละครับเต็มเต็ม74แล้วก็472แต้มกับเขาทั้งเก่าทั้ง3ครับผมแต้ม2ตัว สำหรับพี่น้อง FC ที่ อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟกับเซียนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยว กับติดต่อที่เก่ามาเชียร์ได้ครับพี่น้องเนาะ add ไลน์ เบอร์ 0984740683 หรือว่าโทรมากก็ได้ครับผมเบอร์นี้ครับ 0984740683 ครับเป็นค่าน้ำชากาแฟให้ กับเซียนครับพี่น้องเนาะกับมีหลายเซียนอยู่ครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในคลิปสรุปนี่แหละครับผมนี่สำนักแรกครับผม พ่อชนิน ตัวเน้นด้วยครับพี่น้องเน้น2ตัวเท่านั้นครับพี่น้องเนาะ072และ472ครับเข้าโต๊ดครับผมเลขออก274ครับ แล้วก็เพิ่นประกบ2ตัวกับเข้าอีกครับผม74เลขเด่นบนก็เข้าครับ ทั้ง4ทั้ง7ครับ ถือว่างวดนี้พ่อชนิน มาเต็มๆครับผมสำนักแรก พ่อไพบูลย์ครับพี่น้องสำนักที่2พ่อบอก เด่น2กับ7บนล่างครับรูด7เลยงวดนี้ครับ ว่าง7หลัก10พร้อมครับพี่น้อง74ตรงๆ เน้นตรงๆครับพี่น้องครับพอกะมาแล้วเด้อครับผมเดี๋ยวจะปล่อยต่องวดเลยครับผมพอให้แนวทางแบบต่องวดครับ74ตรงๆ อาจารย์เอกครับผม เด่นเข้าที่1กับ4เข้าตัวรอง74ตรงๆคือกันครับ74ตรงๆอาจารย์เอกครับผม แตกหลายสำนักครับพี่น้องเนาะตรงๆ เซียนกระทุ่มแบน วิ่งบนล่าง1กับ2ครับผมเข้ากอดคอกันเลย2ตัวเข้าที่21ครับ21นี่ครับเข้าเลขล่างครับผม2112เซียนกระทุ่มแบน อาจารย์สายบุญครับพี่น้องอาจารย์สายบุญ ครับ ตัวชนเก่าบ่มากครับพี่น้องเนาะไปตัวร่อง4แล้วก็ ประกบคู่47ครับผมอาจารย์สายบุญวัดป่าครับเพิ่นมีลาวพัฒนานำ ครับ แตกเต็มๆครับผมพ่อลาดพร้าวนี่ก็สุดยอดครับพี่น้องเนาะ ครับ เด่นสูตรที่1เข้าที่1กับ2กอดคอกันสูตรที่2เข้าที่2ครับงวดนี้ก็มาเชียร์ประกบคู่เลยครับพี่น้อง เต็มๆเลยครับพี่น้องเนาะ1 2ตรงๆครับพ่อลาดพร้าว ครับ ถือว่าแตกเยอะครับผม คนภูเขาครับพี่น้อง1 2ตรงๆคือกัน ครับ ตัวเด่นของพอเข้าที่2แล้วก็ ประกบแถวล่างนะครับผมเพิ่งก็เล็กกันไว้นำตัวหนึ่ง1 2ครับ คนภูเขาครับผม เลขเพิ่นหน่อยครับผม เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับ เข้าที่7ครับผมเข้าที่7เด้อครับพี่น้องเด่นเดินดี FC ส่งให้ เด่นไม่พลาด สูตร9มาเชียร์ครับผมเข้าที่7คือกันครับ เดินดีต่อเนื่องเลยครับพี่น้องนี่สูตรนี้ ครับเข้าที่7อาจารย์เอครับผมชุดพิเศษครับพี่น้องเนาะเด่น4แล้วก็ชุดพิเศษ74ตรงๆครับ เลขติดเข้าที่7ครับผม อาจารย์เอ พี่ประกายครับผมพี่ประกาย ครับ หลัก10ครับพี่น้องเนาะ หลัก10เข้า เป็นหลัก10ล่างครับพี่น้อง1 2ครับ เลขออก27412เสียดายหลักหน่วยหลักร้อยงวดนี้เพิ่นหลุดนะครับผมครับ หลักร้อยงวดนี้หลุดครับ ก็จะเป็น เข้าที่ตัวนี้ก็ลงล่างครับพี่น้องเนาะกอดข้อกัน เสียดายครับพี่น้อง428ครับ แต่ว่าสิให้เบิ่งนี่ได้ครับผม เพราะว่าพอชนินเพิ่นก็ว่างเลขไว้อยู่ใกล้เคียงกันอยู่ครับผมนี่72เป็นตัวเน้นตัวเดียวครับพี่น้องเนาะถ้าพี่น้อง FC เห็นคลิปนี้ก็จะว่าโอ้พอชนินให้72พี่ประกายให้หลักร้อย4จังซี่ครับผม472อย่างน้อยก็จะเป็นเลขตัวนี้เลยครับ พ่อกระนวลครับผม เข้าสูตรที่2ครับพี่น้อง4แล้วก็ เลข มาครบบนล่างเข้าที่1221นี่แหละครับผม กับเลขวินของเพิ่น พ่อกระนวลกะ ส่งมาแล้วครับผม พร้อมกับอาจารย์ภูแล้วครับผมตอนนี้ ที่ เฮ็ดให้ต้องงวดสิมีอาจารย์ผู้พี่ประกาย พ่อกระนวลและพ่อไพบูลย์ครับ เจ๊ปูเข่าตัวเด่นสูตรที่1เด้อครับพี่น้องทั้ง2และ4ครับผมสูตรที่2หลุดก็เลย ประกบบ่มาครับพี่น้องเนาะครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาครับคลิปสรุปเป็นข้อมูลตามต่อครับพี่น้องวันที่16สิงหาคม67สู่กันต่อครับพี่น้องครับก็กดติดไว้เด้อครับผมเซียน ทุกๆท่านกับเพิ่นก็มีที่เด็ดครับผมแต่ละเซียนครับเพื่อเพิ่นเดินต่อเนื่องอีกครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับพอไพบูลย์เพิ่นก็ ว่างตัวเด่นไว้เข้าดีกันครับผมก่อนหน้านี้เพิ่นก็ให้วิ่งลูด4ครับผม ครับ กะมาอยู่ครับผมงวดนี้งวดว่างหันเพิ่นให้วิ่งลูด7กะมาครับผมก็ติดไว้เด้อครับผมพอไพบูลย์นี่จะ ปล่อยต่องวดครับผมครับรวมไปถึง อีก พอกระนวลครับผมเพิ่นก็ส่งมาแล้วอาจารย์ผู้พี่ประกายครับผมครับสูตรเก่ามาเชื่อนี่ก็เฮ็ดได้เลยครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตามกันต่อเลยครับผมครับ สำหรับพอชนินก็สิเป็น มืออื่นครับผมก็อีกหลายๆเซียนครับผมเขามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอครับผมพอลาดพร้าว ครับตามกันต่อครับพี่น้องเนาะหลายเซียนทุกๆเซียนที่สรุปมากก็ถือว่าเด็ดทั้งนั้นครับผมทุกๆอาจารย์ครับ ขอขอบพระคุณเด้อครับผมทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ที่เขามา ให้แนวทางตัวเลขกับ นำเชียร์พารวยแล้วก็ส่งต่อสู่พี่น้อง FC ครับผมครับก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องเนาะถ้าจะ ให้ค่าน้ำชากาแฟกับเซียนใดก็สามารถติดต่อ ตาม เบอร์โทรที่ ลงไป ต้นคลิปนะครับพี่น้องเนาะครับผมเอาถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับผม16 สิงหาคม 67 ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง สวัสดีครับ